แน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าย่านสีลมนั้นก็เรียกว่าหนีเตลิดทีเดียวนะครับเพราะว่านอกจากจะขายของไม่ดีแล้วก็ต้องเก็บของเร็วกว่าเดิมนะครับปกตินั้นจะเลิกประมาณเที่ยงคืนเมื่อวานสามทุ่มก็เริ่มเก็บกันแล้วนะครับแล้วก็เรียกว่าบ่นกันทีเดียวนะครับเพราะว่านอกจากจะขายไม่ได้แล้วก็ยังต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็รีบเก็บของนะครับเพราะว่าจะกลัวลูกหลงครับ
โอ้แย่มากเลยครับขายของไม่ไม่ดีเลยฮะ ชาวต่างชาติก็กลัวแบบไม่ค่อยมาไม่ค่อยมาซื้อของ ครับผม
สิ่งที่เห็นอย่างได้ชัดคืออะไรยังไงของที่แย่เนี่ย
ก็ ไม่คิดว่ามันจะแตกแยกอะไรได้ขนาดนี้เลยนะเหลือเชื่อมากเลย มันเป็นไปได้ยังไงไม่รู้ มันแบบ มันหลายฝักหลายฝ่ายเหลือเกินจนแบบไม่รู้เลยครับว่ามันยังไงไม่เข้าใจ
ถ้า ถ้าเกิดจริงๆแล้วสภาพตอนณขนาดนี้ต่างชาติต้องเดินกันหรือไง
เดินครับเขามีชาวต่างชาตินี่ถ้าไม่อย่างเงี้ยนะเขาเขาไม่กลัวนะครับ ถ้าแบบ เขาก็เดินซื้อกันปกติอย่างช่วงที่แบบไม่มีอะไรมาชุมนุมกันตรงนี้ไม่มีทหารมานะก็ปกติแล้วพอตั้งแต่ มาแยกศาลาแดงนี่ครับเลยเงียบไปเลย
แล้วล่าสุดนี้ต่างชาติหายไปเยอะยังไงสักกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างกำไร
โอ้โห ขายกันแทบไม่ได้ไม่ได้เปิดบินกันเลยก็มีฮะ